สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ซิงเกอร์เก็ตริช มาถึงช่วงนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ไปติดตามกิจกรรมดีๆนะคะ
อืม
อย่างที่น้องโบบอกเอาไว้ค่ะ
ค่ะ
เป็นกิจกรรมนะคะของทางด้านกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะเขามีการจัดทำกิจกรรมนะคะ เพื่อที่จะเขาเรียกว่ารวมพลังของขบวนการสหกรณ์ค่ะ
อืม
กับโครงการที่มีชื่อว่า
ค่ะ
โครงการ 5 ธันวาทำดีเพื่อพ่อปี 2557 นะคะ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ 87 พรรษานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งกิจกรรมที่ว่านี้นะคะก็เป็นการที่เราจะนำกล่องค่ะไปติดตั้งไว้ที่รถบริการสาธารณะค่ะพี่ปุ๊กเพื่อที่จะช่วยให้นะคะประชาชนค่ะมีส่วนร่วมในการสนับสนุนเงินนะคะที่จะนำขึ้นค่ะทูลเกล้านะคะทูลกระหม่อมถวายเพื่อสมทบทุนนะคะมูลนิธิชัยพัฒนานั่นเองค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะน่าสนใจแค่ไหนเราไปติดตามในจับกระแสเกษตรกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื่องในวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันมหามงคลของปวงชนชาวไทยทั่วประเทศ ในโอกาสเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป ต่างร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อพระองค์ท่านในการร่วมกันทำความดีต่อสังคมและประเทศชาติ กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ร่วมกับสหกรณ์แท็กซี่ สหกรณ์สามล้อ สหกรณ์สี่ล้อเล็ก ในเขตกรุงเทพมหานคร แสดงพลังแห่งความจงรักภักดี และร่วมกันสร้างความสามัคคีของคนในขบวนการสหกรณ์ ด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมโครงการ 5 ธันวาทำดีเพื่อพ่อ ปี 2557
5 ธันวาทำดีเพื่อพ่อเนี่ยเป็นโครงการที่เกิดจากจิตสำนึกของพี่น้องขบวนการสหกรณ์ที่อยากจะทำดีเพื่อถวายองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เริ่มต้นเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าสหกรณ์แท็กซี่สุวรรณภูมิจำกัดเนี่ยก็มีแนวคิดที่จะทำความดีเพื่อพระเจ้าอยู่หัว ด้วยกระบวนการสหกรณ์เริ่มต้นขึ้นมาแล้วก็ขยายผลไปสู่สหกรณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแท็กซี่หรือสี่ล้อเล็กนะครับซึ่งในปีนี้ก็เป็นปีที่ดำเนินการต่อไปแล้วก็แต่ว่าปีนี้เนี่ยจะมีขบวนการสหกรณ์เนี่ยประมาณ300แห่งแล้วก็เราได้ดำเนินการทำกล่องนี่ประมาณ 3,000 กล่องแจกจ่ายไปสำนักงานสหกรณ์แล้วก็ในรถแท็กซี่ต่างๆเนี่ยนะครับคิดว่าก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พี่น้องประชาชน คนทั่วไปแล้วก็พี่น้อง สมาชิกสหกรณ์จะได้ทำดีเพื่อพ่ออีกสักครั้งในร่วมกิจกรรมกับ ขบวนการของสหกรณ์ของเราครับ
โดยได้มีรถแท็กซี่รถ3ล้อรถ4ล้อเล็กกว่า 3,000 คันและสหกรณ์กว่า 300 แห่งที่สมัครเข้าร่วมโครงการซึ่งแท็กซี่รถ3ล้อและรถ4ล้อเล็กก็จะมีการติดกล่องไว้ในรถทุกคันและทุกคันจะติดสติกเกอร์ 5 ธันวาทำดีเพื่อพ่อไว้เป็นสัญลักษณ์บริเวณนอกกระจกรถให้ผู้โดยสารที่ใช้บริการได้รับทราบเพื่อรับเงินสนับสนุนจากผู้โดยสารที่ใช้บริการจากรถแท็กซี่หยอดลงในกล่อง 5 ธันวาทำดีเพื่อพ่อซึ่งทุนทรัพย์ทั้งหมดจะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขบวนการสหกรณ์จะนำขึ้นทุนเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาจึงขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ 5 ธันวาทำดีเพื่อพ่อตั้งแต่วันนี้ถึง 4 ธันวาคม 2557
พี่น้องประชาชนที่ นั่งรถยนต์แท็กซี่แล้วเห็นกล่อง นะครับกล่องเล็กๆที่เราเขียนว่า5ธันวาทำดีเพื่อพ่อนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าท่านจะมีเงินบางส่วนเนี่ยนะครับที่ท่านไม่เดือดร้อนก็บริจาคโดยหยอดใส่กล่องนั้นเงินทั้งหลายทั้งปวงทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับรายได้ทั้งหมดเนี่ยจะ น้อมเกล้าถวายแล้วก็สมทบมูลนิธิชัยพัฒนานะครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสได้มีโอกาสทำดีเพื่อพ่อสักครั้งหนึ่งก็ ขบวนการสหกรณ์ขอเชิญชวนฮะจำนวนเงินเท่าไหร่ไม่ใช่สำคัญนะครับอยู่ที่ความตั้งใจที่เราจะช่วยกันนะครับ
สำหรับโครงการ 5 ธันวาทำดีเพื่อพ่อเป็นกิจกรรมที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมกับเครือข่ายสหกรณ์รถแท็กซี่สามล้อ4ล้อเล็กจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2551 นับว่าปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้ว ซึ่งเป็นอีกโครงการหนึ่งที่คนในขบวนการสหกรณ์และประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันทำเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะน้องโบที่คุณผู้ชมก็สามารถร่วมทำได้ค่ะเพราะว่าทุกครั้งนะคะที่เราใช้บริการรถแท็กซี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือไม่ว่าจะเป็นรถ3ล้อนะคะรถ4ล้อเล็กแล้วถ้าเราสังเกตเห็นนะคะบริเวณด้านหน้านะคะเขาเรียกว่าที่นั่งผู้โดยสาร
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
จะมีกล่องเล็กๆนะคะเขียนว่าทำดีเพื่อ5ธันวาทำดีเพื่อพ่อ
ใช
นะคะเราสามารถที่จะหยอดเงินร่วมสนับสนุนได้เลยค่ะเพราะว่า
่ ค่ะ
มันคือการร่วมพลังรวมแรงรวมใจนะคะถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองนะคะก็ร่วมทำกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ส่วนในช่วงหน้าค่ะไปติดตามและให้กำลังใจ The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 กันตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ